ทุกคนจะต้องไม่เชื่อแน่ๆว่าลายนิ้วมือถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนี้ ถ้าอยากรู้ลองเคาะหน้าจอสองทีแล้วกดติดตามหืมเรามีลายนิ้วมือมาตั้งแต่เกิดเลยงั้นเหรอ อ๋อ เขาบอกว่าลายนิ้วมือเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เรายังเป็นทารกอยู่ในครรภ์และไม่ใช่แค่ลายเส้นสวยงาม แต่มันคือลายเส้นแห่งธรรมชาติหืม แล้วมีคนที่มีลายนิ้วมือซ้ำกันไหม อ๋อ ลายนิ้วมือของเรามีรูปแบบเฉพาะ ไม่ซ้ำกันแม้แต่คนเดียวในโลก ระบบรักษาความปลอดภัยสมัยใหม่ก็ใช้ลายนิ้วมือในการระบุตัวตนหืม แล้วมันเอาไว้ทำอะไรกันแน่ อ๋อ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่านี่คือวิวัฒนาการที่ทำให้มนุษย์ทำงานปราณีตได้ โอ้ว้าวไม่น่าเชื่อ ว่าจริงๆ แล้วลายเหล่านี้ช่วยให้เราหยิบจับสิ่งของได้มั่นคงขึ้น แม้จะเปียกหรือลื่น ความโค้งเว้าเล็กๆ นั้น ยังช่วยเพิ่มพื้นผิวสัมผัส ครั้งหน้าลองมองดูนิ้วมือของคุณ แล้วลองจินตนาการถึงความล้ำลึกของมัน ใครจะไปคิดว่าลายนิ้วมือเล็กๆ จะเต็มไปด้วยประโยชน์และความแตกต่างขนาดนี้ ว้าว